นี่มันเสื้อแม่ผมนี่ หนุย นี่หมายความว่าไง คุณเอาเสื้อแม่ผมมาทิ้งทำไม
ก็ เสื้อผ้าของแม่คุณเนี่ย มันทั้งเหม็นทั้งสกปรก ฉันเห็นแล้ว ฉันขยะแขยงอะ
หนุย ถ้ามันเหม็นเนี่ยคุณก็แค่เอาไปซักมันก็หายเหม็นแล้ว
งั้นคุณก็ซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ให้ฉันสิ ฉันไม่ยอมหรอกนะที่จะให้เอาเสื้อผ้าของแม่คุณเนี่ยมาซักรวมกับเสื้อผ้าสะอาดๆของฉันเนี่ย ถ้าคุณอยากให้ฉันซักให้ คุณก็ไปซื้อเครื่องซักผ้าใหม่มานะ
นี่
ทำไมอ่ะ ฉันว่าคุณเนี่ยควรจะพอได้แล้วนะ ที่ผ่านมาเนี่ยฉันก็ทำดีแล้วก็ดูแลแม่คุณมามากพอละ
ที่ผ่านมาเนี่ย คุณดูแลแม่ผม ทำดีกับแม่ผมพอแล้วงั้นเหรอ การที่คุณบอกว่าคุณดูแลแม่ผม ทำดีกับแม่ผม แล้ววันแรกที่แม่ผมเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ คุณให้แม่ผมคลานเข้าบ้านทำไมล่ะ
ก็ตีนแม่คุณเนี่ยมันสกปรกไง ตีนแม่คุณเนี่ยมันสกปรกไง เดี๋ยวก่อน คลานเข่าเข้ามาในบ้าน ฉันคิดว่าเข่าเนี่ยมันสะอาดกว่าตีนมั้ง ฉันก็เลยให้แม่ของคุณเนี่ยคลานเข่าเข้ามาในบ้าน พื้นบ้านเนี่ยมันจะได้ไม่สกปรกไง
งั้นผมขอถามอีกเรื่องหนึ่ง แม่ผมจะนั่งโซฟา ทำไมคุณไม่ให้แม่ผมนั่ง
ก็ฉันเพิ่งทำความสะอาดโซฟาใหม่ คุณจะให้แม่ของคุณที่เนื้อตัวสกปรกแบบนั้นมานั่งลงบนโซฟาที่ฉันเพิ่งทำความสะอาดเนี่ยนะ คุณคิดบ้างสิ เดี๋ยว ไปนั่งที่อื่น เอ้า คลานไปสิ ฉันไม่ยอมหรอกนะที่จะให้แม่คุณเนี่ยมาทำโซฟาฉันสกปรกอะ
คุณก็คิดบ้างสิ ถ้าคุณกลัวโซฟามันสกปรก คุณก็แค่หาผ้ามารองให้ท่านนั่ง มันยากนักเหรอ และที่ผ่านมาเนี่ย ท่านต้องทำงานบ้านทั้งวัน แถมยังไม่พอ ท่านต้องทำกับข้าวให้พวกเรากินอีก แต่คุณ กลับให้ท่านนั่งกินข้าวที่พื้น มันสมควรแล้วเหรอ
ก็ฉันไม่รู้นี่ว่าตอนแม่คุณอยู่บ้านนอกเนี่ยมันไปติดเชื้อโรคอะไรมาบ้างหรือเปล่า แล้วจะให้มันนั่งร่วมโต๊ะกินข้าวกับฉันเนี่ยนะ ฉันไม่รู้ว่ามีเชื้อโรคหรือเปล่า ฉันก็เลยไม่ให้มันนั่งร่วมโต๊ะกินข้าวกับฉันไง
แล้วทีคุณล่ะ ออกไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อน แก้วเหล้า คุณยังกินแก้วเดียวกับเพื่อนได้เลย คุณคิดว่าเพื่อนคุณ ไม่มีเชื้อโรคสะอาดมากนักไง
ฉันก็ไม่เข้าใจแม่คุณเหมือนกัน ว่าทำไมวันๆแม่คุณเนี่ยมันถึงแต่งตัวสกปรกแบบนั้นอะ
ก็ท่านอยู่บ้านนอกมาทั้งชีวิต ท่านคงติดเป็นนิสัย
นี่ ฉันว่าคุณเนี่ยหุบปากไปเถอะนะ ยังไงวันนี้คุณก็ต้องเอาแม่คุณออกจากบ้านหลังนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจ
ดี
ฮัลโหลลูก
แม่ครับ แม่เก็บข้าวของแล้วออกมาเลยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นนะลูก นี่ลูกจะไล่แม่เหรอ
เปล่าครับ ผมหมายถึง เก็บข้าวของของนุ้ย พอดีนุ้ยเขาได้งานใหม่ครับ อยู่ไกลจากบ้านเรา เขาเลยอยากย้ายออกไปอยู่ข้างนอกครับ ที่มันใกล้ๆ
จ้ะจ้ะ ได้เดี๋ยวแม่ไปเก็บให้เดี๋ยวนี้นะ
ครับแม่
พี่ก๊อฟนี่มันหมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่า ผมจะให้คุณออกจากบ้านหลังนี้ไป ในเมื่อคุณบอกว่าบ้านหลังนี้สกปรกนักสกปรกหนา งั้นคุณก็ย้ายออกไปอยู่ที่สะอาดสะอาดที่ที่คุณอยากอยู่ไปเลย
พี่ก๊อฟ เฮ้ยรถใครวะว่าบีบแตรหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยไม่มีมารยาทเลยคนนี้โมโหอยู่
พี่ไมค์
นี่มันเสื้อผ้าของแม่นี่ ทำไมมาอยู่ตรงนี้อะ
นี่แกมาที่นี่ทำไมหรอ หรือว่าแกจะมาขออาศัยอยู่บ้านหลังนี้อีกคน ประทานโทษนะคะ ฉันเพิ่งเฉดหัวแม่แกออกจากบ้านหลังนี้ไปละ ตายละ นี่ ไปเช่าเสื้อผ้าที่ไหนมาใส่หรอ รถก็เหมือนกัน บริการอีก ไปเช่ามาเหรอจ๊ะ อุ้ยตายละหรือว่าแกเนี่ยจะมาเฉลยทีหลังว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท
ฉันไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทอะไรหรอกนะ ที่ฉันแต่งตัวแบบนี้ ก็เพราะว่าฉันถูกหวย30 ล้านบาท ก็เพราะว่าฉันถูกหวย30 ล้านบาท และรถที่เธอเห็นเนี่ย ฉันก็ตั้งใจจะซื้อให้น้องชายฉัน เป็นของขวัญที่ดูแลแม่มาตลอด แล้วอีกอย่างนะ ฉันก็จะให้เงินน้องชายฉัน ทั้งหมด10 ล้าน
10 ล้านเลยเหรอวะ
เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ ที่ฉันมาในวันนี้เนี่ยก็เพื่อจะมารับแม่ไปอยู่ด้วย อ่ะ พี่ให้ สำหรับของขวัญที่แกดูแลแม่เป็นอย่างดี
ขอบคุณครับพี่ไมค์
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟพี่ไม่ไล่ฉันไปไหนได้ไหมอะ พี่ได้เงินตั้ง10 ล้านเลยนะพี่ก๊อฟ เราสองคนเนี่ยกำลังจะมีความสุขกันไง พี่ก๊อฟฉันอยู่กับพี่มาตั้ง2 ปีร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามากขนาดไหนอะ พี่ก๊อฟพี่ไม่ทิ้งฉันได้ไหม พี่ก๊อฟระหว่างฉันกับแม่พี่เนี่ยพี่เลือกฉันได้ไหมทำไมพี่ต้องเลือกแม่พี่ด้วยอะ พี่ก๊อฟพี่เลือกฉันนะ นะพี่ก๊อฟนะนะ
ผมจะบอกอะไรให้คุณไว้ตรงนี้เลยนะ แม่ เขาเป็นผู้ให้กำเนิดผม และก็เลี้ยงดูผมจนโตได้ขนาดนี้ แต่สำหรับคุณ เป็นเมียที่คอยกดขี่ข่มเหงและรังแกแม่ผม แล้วก็วันนี้ คุณก็กะจะไล่แม่ผมออกจากบ้านอีก ผมบอกตรงนี้ไว้เลยนะ ว่าผมเลือกแม่ผม เมียที่เห็นแก่เงินแบบคุณนะจะไปอยู่ไหนก็ไป แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณเก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ
พี่ก๊อฟฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะพี่ ฉันขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำกับแม่พี่อะ ไม่เอาอะฉันไม่อยากออกไปจากบ้านหลังนี้ พี่ก๊อฟให้โอกาสฉันนะพี่นะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก ฉันขอโทษนะพี่ก๊อฟนะพี่ก๊อฟนะ นะ อะไรอะโอ๊ยไปฉันนะพี่ก๊อฟไปฉันไปไปไง
พี่ไม้ครับ ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไร เรารีบเก็บเสื้อผ้าของแม่แล้วเข้าไปหาแม่ดีกว่า
ครับ